ด้านนางเอกมากฝีมือเชอรี่เข็มอัปสรที่นานๆจะมีผลงานละครให้ชมกันสักเรื่อง ก็เผยว่าตั้งใจรับงานน้อยลง เพราะอยากมีเวลาพักผ่อนมากขึ้น และด้วยวัยที่แตะ สามสิบห้า ปีแล้ว จึงอยากเลือกรับบทให้เหมาะกับวัยมากขึ้นด้วยค่ะ
รับละครน้อยจริง ๆ ก็น่าจะเริ่มน้อยตั้งแต่ มันจะเป็นระยะระยะมาตั้งตั้งตั้งหลายปีมาแล้วอะนะคะ คือคือจริง ๆ แล้วตาม plan ของตัวเองเลยเมื่อก่อนเนี้ยก็กะว่าจะทำงานแบบ ปีละเรื่องหรือไม่ก็ครั้งละเรื่องโดยที่แบบไม่ซ้อนกัน แต่ก่อนหน้าที่จะหยุดยาวไปสองปี แล้วก็กลับมารับเรื่องกระทิงอีกครั้งเนี่ยก็คือหยุดยาวไปเพราะว่าแบบตอนนั้นมันทำสามเรื่องซ้อนกัน แล้วมันแบบเหนื่อยแบบว่าเหนื่อยแบบที่สุดอะแล้วมันก็เหมือน เอ่อต้องต้องแบบว่าไปกระตุ้น ไปกระตุ้นใจนิดนึงว่าแบบเออต้องต้องต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็เลยอาจจะดูเหมือนว่ารับงานห่างๆไปค่ะ
และแม้จะทำงานเบื้องหน้ามานานถึง สิบเก้า ปีแล้ว แต่สาวเชอรี่ก็ยังไม่เบื่อ ทั้งที่แอบสนใจงานผู้จัดละครไม่น้อย เพียงแต่ยังไม่พร้อมทำในตอนนี้ค่ะ
ก็เรียกว่าสั่งสมประสบการณ์ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่แล้วค่อยว่ากันเนาะ
ครับ